สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมช่องป๋องรถขุดครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆมาดู น้องเหลืองครับ PC 210 ครับกำลัง ตักเศษหญ้าครับ ตักหญ้าขึ้นจากบ่อน้ำเก่าครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาลุ้นดูว่า บ่อน้ำบ่อนี้มีกุ้งไหม เพราะว่าเจ้าของเขาบอกว่าเลี้ยงกุ้งล็อบสเตอร์ครับ ต้องตักวัชพืชขึ้นก่อน ตักได้แค่ขอบข้างๆครับ ขอบตรงกลางก็เราต้องเนี่ยครับ ต้องหาคนมาลง เดี๋ยวจะให้พี่เขาลองเอาเชือกดึงดูครับว่ามันจะได้ไหม ก็เดี๋ยวจะลองเอาดึงดูครับ เอาเชือกที่เราผูกวัวผูกควายครับ ดึงขึ้น เดี๋ยวลองสูตรใหม่ครับว่ามันจะใช้ได้ไหม ต้องลองดูครับ โอ้ น้ำเยอะแบบนี้น่าจะไม่เห็นตัวกุ้งครับ เดี๋ยวต้องดูก่อนครับว่าเราจะติดกุ้งไปกับเศษหญ้าไหม ปกติหญ้าแบบนี้ครับ มักจะมีปลาไหลอยู่ครับ ปลาไหลแล้วก็ ปลาช่อนครับชอบอยู่ แต่ว่า ยังไม่เห็นครับ เดี๋ยวต้องลุ้นดูครับว่า จะมีหลุดมาไหม ต้องขยับรถไปเรื่อยๆครับหญ้าเยอะครับหญ้าเยอะ เนี่ยครับ ตัวนี้เป็นบ่อครับเนี่ยเป็นบ่อเป็นบ่อเดี๋ยวผมให้พี่ๆได้ดูครับเนี่ย เป็นบ่อ มีแต่หญ้าครับ เจ้าของก็ ให้เรามาทำให้ครับก็ประมาณ2 ชั่วโมงครับ เจ้าของบอกว่าทำ2 ชั่วโมงได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นครับ ก็ตามใจเจ้าภาพครับ ก็เดี๋ยวต้องลุ้นดูครับว่าจะ มีกุ้งติดไปบ้างไหม เจ้าของงานบอกว่าบ่อนี้แห้งไปแล้วครับรอบหนึ่ง ก็เลี้ยงกุ้งเมื่อปีที่แล้วครับปล่อยกุ้งแล้วก็ บ่อแห้ง ก็ไม่รู้ว่า จะมีกุ้งอยู่ไหม หรือว่ามันจะตายหมดแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เห็นเจ้าของบ่อบอกว่าบ่อแห้งแต่ว่า ก็ไม่รู้ว่าแห้งหมดหรือเปล่าเพราะว่าหญ้ามันเยอะ คืออ๋อ ก็ต้องยืนล้วงเท่าที่เราล้วงได้ครับเพราะว่า คันดินสูงครับบ่อนี้คันดินสูงเป็นบ่อโครงการครับ คันดิน เก่าสูงเจ้าของไม่ให้เอาคันดินออกก่อนครับปกติถ้าอยากล้วงลึกเราต้องล้วงได้ไกลเราต้องเอาคันดินออกก่อนครับแต่ว่า เจ้าของเขาว่าเอาตามที่ได้ครับเอาตามที่รถทำได้ อ๋อ สงสัยจะได้เอาเบ็ดมาตกเอาแล้วนี่กุ้งนี่ เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆไปดูอีกมุมหนึ่งครับ เดี๋ยวมุมนี้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะขยับไปอีกมุมหนึ่งครับ เรามาดูอีกมุมหนึ่งครับ อีกมุมหนึ่งของบ่อครับ ต้องขยับรถมาเรื่อยๆครับ เพราะว่า มุมที่เราล้วงมันเป็นมุมสั้นครับ เราล้วงได้ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ ก็ต้องค่อยๆดึงเอาครับ ค่อยๆดึงหญ้าเอา โอ้ไปเยอะอยู่ครับ โอ้ คันนี้ขับโดยพี่ไกรครับ ก็ เป็นคนขับที่มีฝีมือเหมือนกันครับคนนี้ อ้าวดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว เราสังเกตดูครับเวลาดึงเนี่ยมันจะไปตามเลยเนี่ย เห็นไหม เนี่ยเพราะว่าหญ้ามันจะติดกัน ต้องค่อยๆใช้ไมโครดึงเอาครับ ต้องค่อยๆดึงเอาอย่างนี้แหละ แต่ถ้ามันขาดก็ เอาเท่าที่เราทำได้ครับ มันจะขาดแล้วก็เอาเท่าที่เราทำได้ ก็ยกขึ้นส่วนตรงนี้เดี๋ยวเจ้าของเขาจะเอา น่าจะให้เอาเชือกครับ มามัดนะครับ ดึงคนละฝั่งครับให้ดึงคนละฝั่งแล้วก็ค่อยๆเดินไปน่าจะเป็นวิธีที่ไม่ต้องลงสระครับเดี๋ยวต้องลุ้นดูอีกทีว่าจะได้ไหม โอ้ยังไม่เห็นปลาติดไปเลยครับ อ่ะ นะครับ พ่อครัวนั่งรอจับกุ้งครับเนี่ยพ่อครัวกร นั่งรอจับกุ้งครับไม่รู้จะได้กุ้งหรือเปล่า นั่งลุ้น อยู่เหมือนกันครับว่าจะได้ไหม สุดแขนแล้วครับ ก็ ฝั่งนี้เรายืนไม่ได้ครับฝั่งนี้เป็นกอไผ่ครับต้นกอไผ่เยอะยืนไม่ได้ครับยืนได้แค่ฝั่งเดียว ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่า คุณพี่เจ้าของบ่อจะเอาเชือกมาดึงไหม ให้คุณพี่หาเชือกอยู่ครับ ไม่รู้ว่าจะหาได้หรือเปล่า ตอนนี้ป๋าลงไปดึงครับ
มีดนะตัดไม้ตะขอ ดึงเชือกไปมันเป็นกองมาเลย
ได้ไหมป๋า แน่นป่ะลงไปดูลึกไหม เดี๋ยวป๋าสำรวจก่อนครับ นั่นแหละพี่ เอาให้ป๋าตัด ครับหญ้าหนาครับต้องใช้เคียวครับเคียวเกี่ยวหญ้า น้ำไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องใช้เคียวเกี่ยวหญ้าดึงก่อน ต้องใช้เคียวครับใช้เคียวตอนนี้เคียวตัดลุยครับ ลุยอย่างเดียว โอ้ คนลุยหายแล้วครับ อย่ารก พี่ไกรเดินรถมารอนี่เลยก็ได้ พอมาพอถึงพอดีเราช่วยดึงเอาไมโครช่วยดึง อึบอึบโอ้ แรงเหมือนแมคโครนะนี่ป๋านี่ โอ้ แรงกว่าแมคโครผมอีก แมคโครดึงไม่มาครับแมคโครดึงไม่มาป๋าลงไปดึงมาเลย โอ้ โอ้ยป๋าสงสัยกินยาชูกำลังอะไรเนาะแรงกว่าแมคโครนี่ เดี๋ยวผมเก็บรองเท้าป๋าออกก่อนครับ เดี๋ยว รองเท้าป๋าหาย เอาอึบอึบเอาลุ้นลุ้นลุ้นอีกนิดนึงครับจะถึงแมคโคร เดี๋ยวถ้าถึงก็จะได้เอา แมคโครช่วยดึงครับ พี่น่าจะตัดฝั่งนู้นอีกนิดนึงครับ ต้องใช้เคียวตัดมาเรื่อยๆเลยครับพี่ อึบอึบอึบโอ้ยนักกล้ามยังไงครับช่วงนี้ อ้าวลุ้นดูครับลุ้นดู อ้าวนิดนึงครับนิดนึงจะถึงแล้ว เอาลุ้นกัน <laughs> อ้าว ป๋าจับฟันบุ้งกี๋แล้วครับ จับฟันแมคโครแล้วครับ อ้าว โอ้ มาครับ มา อ้าว โอ้ สองแรงแข่งขันครับ สองแรงแข่งขัน เอา อึบ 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 เอา มาแล้ว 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 จะถึงแล้วครับ เอา มาแล้วครับ มาแล้วครับ อ้าว มาแล้ว มาแล้ว โอ้ แน่นอน แน่นอน ป๋าแน่นอนครับ โอ้โห <laughs> อยู่ข้างล่างป๋าแรงกว่ารถครับ รถแรงแต่ข้างบนครับ สู้ป๋าไม่ได้ ป๋าอยู่ข้างล่างแรงกว่ารถอีก อ้าว ได้มาแล้วก้อนหนึ่งครับ กุ้ง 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 ใช่ ถ้าตัดฝั่งนู้นน่ะ ดึงมาได้หมดเลย ตอนนี้ลุ้นแค่ป๋าสองคนครับ แมคโครอยู่ข้างบนไม่ลุ้นแล้ว <laughs> โอ้ย ไม่มีกุ้งติดมาเลยครับ ไม่มีกุ้ง ไม่มีกุ้ง มีแต่หญ้าครับ ลุ้นเหมือนกัน เดี๋ยวให้พี่เขาตักขึ้นมาดู มีไหมเนาะ มีไหมเนาะ วาง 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 เคลียร์ เคลียร์ดู เคลียร์ เคลียร์ดูหน่อย เคลียร์ดูหน่อย อ้าว พี่เคลียร์ เคลียร์ดูหน่อย ปึ๊บ ว้า ไม่มีครับ ไม่มี กุ้งไปไหนหมดเนาะ กุ้ง เอ้า ป๋าลุยอีกแล้วครับ ว้าว ป๋าจะดึงก้อนใหญ่ครับ ดึงก้อนใหญ่เลย เอาละ มาไหม มาไหม เอาลุ้น ลุ้น มาไหม อึบ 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 โอ้ มาครับ จะมาแล้ว จะมาแล้ว เอาอีกนิดนึง อีกนิดนึง เอา ให้ป๋าจับหน่อย แหม แมคโครช่วยป๋าครับ ให้ป๋าจับหน่อย ป๋าจับหน่อย ต้องจับฟันบุ้งกี๋ครับ ให้มีแรงดึง เอามาแล้วครับ มาแล้ว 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 เอาลุ้นกับป๋าครับ ถ้าพี่ถ้าตัดข้างฝั่งนู้นได้เลย ดึงมาเลยนะนี่ มันหนักมากเลยเนาะ ของแท้เนาะ <laughs> อึบ โยนเชือกลงไปแล้วครับ เดี๋ยวมัดดึงก่อนครับ เดี๋ยวมัดดู แล้วใช้แมคโครดึงครับว่าจะมาไหม มัดกับรากหญ้า มัดกับรากมัน มัดกับต้นหญ้านั่นแหละ แล้วก็ใช้แมคโครดึง ไม่รู้ว่าจะใช้แมคโครดึงหรือป๋าแกจะดึงเองวะเนี่ย ป๋าดึงเองก็ได้ ไม่ต้องใช้แมคโคร เดี๋ยวพี่เขามัดฝั่งนู้นแล้วครับ เนี่ย เห็นแต่หัวครับ เห็นแต่หมวก หญ้าเยอะครับ หญ้ารก เอาละ โอ้ ป๋ามัดกับบุ้งกี๋ มัดกับแมคโคร ผมนึกว่าป๋าจะดึงเอง <laughs> เดี๋ยวให้ป๋ามัดก่อนครับ เอาเลย เลย เอาป๋าช่วยแมคโครหน่อย ป๋าต้องช่วยหน่อย ช่วยหน่อย เอาป๋าช่วยแล้วครับ อึบ อึบ โอ้ อุ้ย ป๋าอันตรายนะนี่เชือกนี่ ระวังเด้อ ไม่ไหว ไม่ไหว ต้องตัดเอาแบบเมื่อกี้อะพี่ ตัดเอาแบบเมื่อกี้อะครับ นิดนึง นิดนึง เชือกดึงไม่ไหวหรอก เดี๋ยวขาดโดนป๋านี่ เสร็จเลย เดี๋ยวดูใหม่ครับดูใหม่ ผู้บ่าวถอดเสื้อแล้วครับฝั่งนู้นจะลงไหม ผู้บ่าวลงมาลงมา ลงมาเลยลงมาเลย ผู้บ่าวถอดเสื้อโชว์แล้วครับโชว์กล้าม มัดข้างล่างครับ เดี๋ยวดูวิธีมัดก่อน โอ้ ลุ้นลุ้นครับลุ้น ถึงไหมเนาะแมคโครนี่ที่นี่นี่ โอ้ถึงอยู่ครับ ป๋าเอาห่างๆเชือกหน่อยเด้อเดี๋ยวมันดีด อึบอึบอึบ สำหรับวิดีโอชุดนี้ผมก็ขอบคุณพี่ๆที่ติดตามรับชมช่อง ป๋องรถขุดครับขอบคุณครับสวัสดีครับ